แล้วเหรอคะ
สวัสดีครับม้าหนูขอกินน้ำก่อนเลยได้ไหมเหนื่อยมากเลยครับ
ได้ครับ
ข้ายังชั่วสดชื่นมากตั้งแต่หมามาซื้อเครื่องกรองน้ำ Coway มา หนูแทบไม่ได้เปิดตู้เย็นอีกเลย
จริง ตอนเช้าก็กรอกน้ำไปเรียนเองมาไม่ต้องแช่น้ำในตู้เย็นเลย
ตอนเย็นกลับมาจากโรงเรียนเหนื่อยๆเขาก็อยากดื่มน้ำเย็นค่ะ แต่บางวันมาม่าก็ลืมแช่ตู้เย็นไว้ให้ แต่ตั้งแต่มี Coway ก็หมดปัญหานั้นเลยค่ะ เพราะไม่ว่าจะกินน้ำตอนไหนน้ำก็เย็นตลอด หรืออย่างวันหยุดมาร์ตินเขาจะชอบดื่มโกโก้ร้อนค่ะ ปกติก็จะต้องรอให้มาต้มน้ำให้ก่อน แต่ตอนนี้แค่กดจากเครื่องก็ได้เลยสะดวกรวดเร็วทันใจมากๆ
และคนที่ถูกใจมากก็เห็นจะเป็นป๊าค่ะ เพราะสามารถกดน้ำร้อนได้ตลอด
เพราะตอนกลางคืนจะได้มาแอบกินมาม่าได้ค่ะ ปุ่มกดน้ำร้อนก็เป็นแบบป้องกัน2ชั้นด้วยนะคะ ดีมาก ส่วนที่มาม่าชอบที่สุดคือรสชาติน้ำค่ะ เพราะปกติถ้าน้ำมีกลิ่นอะมาจะไม่ดื่มเลยนะ แต่ตัวนี้คือแบบไม่มีกลิ่นและรสชาติดีมากๆค่ะกรองของเขากรองได้ดีมากจริงๆค่ะ
ระบบ
ชีวิตดีๆที่มี Coway สะดวกสบายน้ำสะอาดสุขภาพดีแนะนำเลยค่ะ